ครับดูครับเมฆหมอกยามเช้า อุ้ยเหมือนฝนจะตกเลยนะครับเนี่ย ก้อนเมฆ ตอนนี้ตีห้านะครับเนี่ย ก้อนเมฆเต็มท้องฟ้าเลยครับเหมือนฝนตกด้วยครับ <laughs> ดีหน่อยที่เราเก็บเสร็จเมื่อคืนนี้นะครับเก็บเสร็จเมื่อคืนไม่ได้ถ่ายทำเลยนะครับเพราะว่า มีทีมงานเข้ามา ช่วยและไม่อยากเข้ากล้อง <laughs> ก็เลยไม่ได้เก็บไม่ได้ถ่ายทำเลยครับในการที่ เราเก็บข้าวนะครับเนาะ ก็ได้ไม่เยอะแล้วครับ ได้ อย่างละสามสิบกระสอบนะครับ <laughs> ข้าวไม่เยอะครับข้าวไม่เยอะครับ แต่ก็มีทีมงานเข้ามาช่วยเก็บแต่วันนี้เราก็เหลือเฉพาะ การเก็บ ผ้า เก็บ พับผ้าเขียวขึ้นไปเก็บไว้นะครับวันนี้ก็เพิ่งเป็นวันสุดท้ายที่เราจะมานอนเต็นท์ของเรานะครับ บรรยากาศ ยามเช้าอึมครึมมากๆเลย เมฆ เหมือนเมฆฝนด้วยนะครับ โอ้ย แบบนี้ ดีแล้วที่เราเก็บทัน <laughs> ตื่นเช้ามามาเจอกับแบบนี้ บรรยากาศตีห้าไม่มีน้ำหมอกอากาศเย็นชื่น นิดหน่อยนะครับแต่ยังไม่ถึงกับ หนาวสะบั้นแต่เย็นชื่นมากๆเลยเนาะเอา เรียบร้อยแล้วครับกับการ ทำนาครับผมไปครับ